อยากจะอัปเดตนิดนึงนะครับว่าช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาราคา Gold Spot ตลาดโลกยังคงปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเดี๋ยวต้องติดตามกันว่าเช้าวันนี้จะเป็นอย่างไรกันด้วยน่าจะขึ้นอีกนะครับแต่ดูราคาของเมื่อวานนี้
ค่ะ
ปรับทั้งหมดเนี่ยแปดครั้งด้วยกัน
โอ้โห
อืม
ในภาพรวมตลอดทั้งวันนะครับสรุปสุดท้ายแล้วทองคำแท่งขายออกเมื่อวานนี้ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาทรับซื้อ สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทแต่ทองรูปพรรณเนี่ยทะลุ สี่หมื่น ไปแล้วคุณผู้ชม
ค่ะ
ขายออก สี่หมื่นห้าสิบ บาท
โอ้ย
ยังไม่รวมค่ากำเนิดนะเนี่ย
ในที่สุดก็เห็น
นั่นน่ะสิ
สี่หมื่น บาทต่อ หนึ่ง บาททองคำ
จนได้
ครับ
เพราะว่าบางคนบอกว่านึกย้อนกลับไปจำความได้นะคุณวีริศ
อืม
บาทหนึ่งตอนนั้นเนี่ยที่เราจำได้อะ
ครับ
สี่พัน บาทไหมต่อบาททองคำ
เนี่ยคุณหันไปทางคุณวีริเนี่ยคุณถูกแล้ว
โอ้โหเนี่ย เออ ทำไมคุณไม่ถามคุณเชอสารมาถามผมเออ
เอ้าแต่แต่ในแต่แต่แต่ในความทรงจำของผมที่จำได้ครั้งแรกเลยคือราคาทองคำประมาณ
ค่ะ อืม
เจ็ดพัน บาท
อ่าใช่
อ่าประมาณ
อ่า
เจ็ดพัน บาทก็มาไกลอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย
ค่ะ
ครับ
รับซื้อครับรองรูปพรรณนะครับ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบสามบาทแปดสิบสตางค์หลายคนบอกว่าอุ้ยแค่นี้ก็คุ้มแล้วถ้าเกิดว่าซื้อ
ครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อ่า
ขายตอนนี้ก็ได้นะครับปรับขึ้นลงเนี่ยแปดครั้งด้วยกันปรับขึ้นสี่แล้วก็ปรับลงอีกสี่ครั้งก็ส่งผลให้ราคาทองปิดตลาดขึ้นสุทธิก็คือสามร้อยบาทนะครับลองไปสำรวจที่ร้านทองกันหน่อยบรรยากาศเป็นยังไงพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพิจิตรนะครับราคาทองคำเปิดตลาดพอทะลุเพดานไปกว่า
อืม
สี่หมื่น บาทบางคนเห็นว่าราคาดีละพอใจแล้ว ขายดีกว่า
อืม
แต่บางคนซื้อสิครับสู้ครับ
อืม
ลูกค้าบางกลุ่มที่มีกำลังซื้อส่วนใหญ่เป็นข้าราชการเกษียณคนวัยทำงานบอกว่าต้องการซื้อเก็บไว้เก็งกำไรก็เชื่อว่าราคาทองคำในตลาดโลกจะเพิ่มสูงขึ้นกว่านี้อีกครับ
อืม
พอเขารู้ราคาทองขึ้นเขาก็บางคนที่ซื้อไว้อยากกำไรก็เอามาขาย บางคนก็ที่มีเงิน รู้ว่าจะขึ้น ก็กลัวจะขึ้นเยอะก็มาซื้อมันก็มีทั้งซื้อทั้งขายก็ก็ก็ เตือนตัวหน่อย แนวโน้มแนวโน้มแนวโน้มใจผมนะส่วนตัวนะก็เท่าที่เราก็ดูดูดูข้อมูลรอบๆตัวเราไม่ว่าจากเศรษฐกิจจากสงครามจากอะไรต่างๆผมว่าน่าจะขึ้นไปมากกว่านี้ น่าจะขึ้นมากกว่านี้ คิดว่า ทองแท่งเนี่ยที่ได้ได้เคยคุยไว้ว่า น่าจะถึงสี่หมื่นในระยะสงกรานต์
และทิศทางมันก็มีความเป็นไปได้สูงมากๆด้วยสิครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
เพราะราคาทองฟิวเจอร์สเมื่อคืนนี้
ค่ะ
พุ่งขึ้นต่อเนื่องนะครับล่าสุดเนี่ยมีรายงานว่าทะลุระดับ สองพันสามร้อยสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนไปแล้วนะครับได้แรงหนุนจากคำสั่งซื้อทองในฐานะสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อแม้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐจะเพิ่มสูงขึ้นและตลาดไม่มั่นใจต่อทิศทางราคาอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐคือเฟดก็ส่งสัญญาณค่อนข้างแรงนะครับว่าจะลดดอกเบี้ยในปีนี้แหละนะครับ
ค่ะ
มีความเห็นจากนางสาวสิริลักษณ์ ประกฏประโกฏทิประภานะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัทฮั่วเซ่งเฮงโกฟิวเจอร์จำกัด บอกว่าราคาทองยังอยู่ในภาวะสวิงสวิงที่ว่าคืออาจจะมีหลาย ๆ ปัจจัยที่ทำให้ขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยนะครับปัจจัยก็คือความตึงเครียดในตะวันออกกลาง ค่าเงินบาทอ่อนค่า การแถลงตัวเลขการว่างงานของสหรัฐ แล้วก็การประชุมกนง.ของไทยที่คาดว่าอาจจะปรับลดดอกเบี้ยหรือเปล่า
ค่ะ สิบ เมษายนนี้แหละ หลายคนก็ลุ้นนะคะ
ใช่ รอลุ้นกันอยู่นะครับ แล้วก็มีคำแนะนำแบบนี้ว่าถ้าเป็นไปได้ให้ถือต่อนะครับ มองว่าแนวต้านราคาทองคำอยู่ที่ สองพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออน น่าจะทะลุแนวต้านไปแล้วนะ อาจจะต้องปรับแนวต้านกันใหม่แล้วครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ค่าเงินบาทอาจจะอ่อนลงแตะ สามสิบเจ็ด บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถ้าค่าเงินบาทเปลี่ยนทุกๆ สิบ สตางค์
ค่ะ
มันจะมีผลต่อราคาทอง
อืม
หนึ่งร้อย บาท แม้ว่าการลงทุนทองคำตั้งแต่ต้นปีจะให้ผลตอบแทนเพิ่มขึ้นแล้วถึงร้อยละ สิบเจ็ด จากราคาทองที่ตลาดโลกเนี่ยขยับขึ้นไปร้อยละ สิบเอ็ด ส่วนเทศกาลสงกรานต์คาดว่าน่าจะไม่มีผลโดยตรงต่อราคาทองคำเท่ากับความตึงเครียดของสถานการณ์สงคราม ซึ่งคุณผู้ชมสรุปง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมซื้อทองตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา เอาจริงๆนี่แค่แป๊บเดียวเองนะ
เก้าวันประมาณ
ครับ
ถือสั้นมาก
เก้าวัน
ได้กำไรไปแล้ว สองพันสองร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับ
โอ้
อืม
โอ้โห
คุณไม่ต้องอะไร ฉันไปดูข้อมูลย้อนหลังเมษายนเนี่ย
ครับ
หนึ่งเมษายนสองเมษายน
อืม
สามเมษายน สามวันเนี่ยถ้าเกิดซื้อปุ๊บเนี่ยคุณได้กำไรเท่าไหร่แล้วนะ
ครับ โอ้พันหนึ่ง
โอ้โห เป็นพันแล้วอ่ะ
พันหนึ่งพอดีเลย
ครับอืม
ครับ
เออ
สามวันเองนะ ถือแค่สามวัน
ค่ะ
เออ
เอง
บางคนบอกว่า โอ้โห สามหมื่นแปด สามหมื่นเก้า ก็ไม่กล้าที่จะซื้อแล้วแต่ที่เรารายงานไปเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ
ใช่
คุณเชอสารายงานไปที่พิจิตร
มีนะ
มีคนไปซื้อนะ
อา
คุณเห็นของแถมที่เขาถือกลับบ้านนี่คือเขาซื้อแล้วก็แถมของแถมกลับไป
อากระเป๋าอะ อ๋อ
นี่คือมีคนซื้อจริงๆนะ
ครับ
ครับ
อืม อ่ะลองไปดูย้อนหลังของเดือนมีนาคมหน่อยค่ะ
ครับ
ดูเนี่ยให้อิจฉาคนที่มีทองเล่นๆอ่ะคุณผู้ชมดู
เช่นคุณสิริมาเป็นต้น
<laughs> คุณมีไม่ได้เยอะเลยนะคะมีจนแบบว่าอยากจะไปขายเหมือนกัน
อา ครับ
เออ เนี่ยค่ะ
<chuckles>
เป็นราคาทองคำที่เอามาให้คุณผู้ชมดูย้อนหลังตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมจนถึง สามสิบ มีนาคม เพราะถ้าย้อนมากกว่านี้เนี่ย
มัน
จะยิ่งอิจฉามากกว่านี้ไง
โอ้โฮนี่เอาแค่ช่วงสั้น
อิจฉามากกว่านี้
ๆ นี่นะครับ ปรับขึ้นไป
ค่ะ
ห้า ครั้งนะ
ครับ
ช่วงปลายเดือนมีนาคม
ค่ะ
ผมซื้อครั้งล่าสุดคือหลังปีใหม่
เออ ครับ
อืม
หลังปีใหม่ที่ผ่านมา ตอนนั้นซื้อมาในราคาประมาณ สามหมื่นสามพัน กว่าบาท
ค่ะ
อืมๆ
ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ พอจะยิ้มได้อยู่เหมือนกัน
อ
อืม
แต่ก็มีไม่มาก
า
<laughs> อย่างที่คุณสิริมาบอกแล้วก็คิดว่าถ้าถ้ายังไม่จำเป็นต้องใช้เงินเก็บไปก่อน
<chuckles> อา ๆ
เออ
รอดูก่อนก็ได้เหมือนกัน
ถือไว้ถือไว้
ค่ะ ราคาทองคำ สี่หมื่น บาท บางคนบอกว่าน้อยไป แล้วคนที่ไปซื้อเขาคาดการณ์ว่าจะเห็น
อืม
สี่หมื่นห้าพัน บาท
โห
สี่หมื่นห้าพันเหรอครับ
<laughs> คุณตาโตเลย
โอ้ตาโตสิครับ โอ้โฮ มัน ถ้าเป็นอย่างงั้นจริงนี่เยอะมากเลยนะ